คนเกิดวันจันทร์ได้ไพ่ห้าไม้เท้า King of Pentacles เจ้าชายเหรียญ อัศวินไม้เท้า Temperance โอ้โห เมื่อไพ่คิงเหรียญขึ้นมาขนาดนี้ ต้องบอกเลยนะครับ การงานภายในวันนี้ของคนวันจันทร์เนี่ยมีความแข่งขัน มีความต่อสู้ แข่งขันยังไงแล้วแต่สู้เขาได้ แจมตลาดเขาได้ แบ่งส่วนการตลาดเขาได้ ค้าขายติดต่อพูดคุย มีเงินเข้ามาตลอด โดยเฉพาะค้าขายกับคนอายุน้อย คนที่ประกอบกิจการที่เกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าหน้าผมขนม หรือแม้กระทั่งความสวยความงามที่เกี่ยวข้องกับเด็ก เด็กวัยรุ่น เด็กเล็ก เด็กโตจะได้ดีครับ ค้าขายออนไลน์ติดต่อพูดคุยเจรจา Temperance ใช้โลกโซเชียลหรือว่าสื่อ communication การติดต่อสื่อสารทุกชนิดนะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เงินเข้าแบบรัวๆเลยนะครับ แข่งขันการตลาดยังไงเราก็มีโอกาสที่จะไปแบ่งส่วนการตลาดของสินค้านั้น มีโอกาสชีพจรลงเท้าเดินทางตั้งแต่เช้าก็มีนะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนขนส่งขบวนการเกี่ยวข้องกับการขนส่งยวดยานพาหนะจะได้ดีเป็นพิเศษ หรือแม้กระทั่งเกี่ยวข้องกับซื้อขายเก็งกำไรทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ ใครจะพูดจะคุยติดต่อในช่วงนี้ มีลูกค้าแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นชัวร์และก็ประสบความสำเร็จใช้ความมุ่งมั่นเพียรพยายามไปเลย จะมีเงินเข้ามาตลอด เรื่องของโชคลาภให้เกี่ยวข้องกับนะครับสามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ สลับไปสลับมาจะให้โชคให้ลาภเรื่องของความรักครับในช่วงนี้คนโสดโลเลเป็นที่สุดเลยนะครับ เรียกว่า Temperance เปลี่ยนใจแปรปรวนผันผวนนะฮะเมื่อวานดูเหมือนกับมีความรักจะจริงจังแล้วอ่ะวันนี้เปลี่ยนใจอีกแล้ว เพราะฉะนั้นคนโสดยังโลเลยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ คนมีครอบครัวแล้วครับ จะได้รับข่าวดีกับลูกหลานบริวาร หรือแม้กระทั่งคนรัก พูดเพราะๆนะครับ อย่าหาเรื่องอย่าทะเลาะอย่าเครียดอย่าคิดมากอย่ากังวล เพราะฉะนั้นยิ้มอย่างเดียว คุณจะมีโชคมีลาภกับคนรัก หรือแม้กระทั่งอภิชาตบุตรก็คือลูกหลานบริวารจะนำข่าวดีมาให้ สุขภาพครับ Temperance กับห้าไม้เท้าต้องระวังเกี่ยวข้องกับวิงเวียนศีรษะโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับความดันวิงเวียนศีรษะ ใครบางคนเดินทางไปไหนต้องมียาติดกระเป๋าเอาไว้บ้างนะครับ